สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพโทร02 381 7788 มาติดตามกันต่อครับกับ l Learn to l i v e เ,เรียนให้รู้อยู่ให้เป็นช่วงที่3นี้หลังจากที่เราได้ข้อมูลดีๆนะครับจากอาจารย์พิเชษแล้วก็จะมาติดตามกันในช่วงของ l Live หรือว่าการอยู่ให้เป็นครับใช่เพราะว่าคนที่เรากำลังจะไปพบเนี่ยนะคะเขาเป็นมะเร็งแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยคนเหล่านี้ถ้าเราได้คุยกับเขาในเ็น เขาจะเป็นคนที่รักษามาแทบทุกวิธีแล้วคือพูดง่ายๆวิธีฝรัง่งมังค่าวิธีไทยวิธีเวทมนต์คาถาศยศาสตร์เขาเอาหมดละคือคนเราเนี่ยพอมันจะเป็นอะไรไปแต่คนเหล่านี้ในที่สุดนะครับเมื่อเขาเนี่ยใช,ใช้ใช้ชีวิตเหมือนช่วงที่แล้วคือครเรียนให้รู้รเขาเริ่มเข้าใจได้ดีขึ้นเขาก็เลยอยู่เป็นพอเขาอยู่เป็นเนี่ยก็แปลาว,ว่าคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเราไปดูซี่ว่าเขาดีขึ้นยังไงครับเพราะฉะนั้นไปชมพร้อมๆกันในช่วงนี้เลยครับ มาปลายปลายปีเดือนธันวาของ08ผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็น4-50ปีเลยวันนั้นพอดีโซมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจดูมันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะมันบ่งชี้ว่าใช่เดือน2เดือนกว่าจะรู้หมดทั่ว่าเป็นแน่ๆอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดี ก้อนนั้นประมาณ2.4คูณหนคูณ3หรือไงประมาณนั้นคุณจิรเกตคุณโชคดีมากนะครับคุณมีก้อนหนึ่งที่ตับแต่ผมไปเจอมันก่อนโชคดีที่คุณมาหาผมแล้วเจอพอผ่าเสร็จแล้วหมอก็บอกให้ไม่ให้ยาผมเลยให้มาตรวจทุกๆ3เดือน m r i ก็ไปตรวจมาครั้งที่สมครึ่งสามเกือบนี่ใกล้จะครั้งที่4แล้วฮะไอแต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชษก็บอกว่า เฮ้ย hey, รือต้องกินไอ้ตัวนี้นะมันควรกินหายเยอะมากไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ผมเชื่อก็แล้วแต่ถ้ากินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นเลนะ,ละก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะแต่ตอนนี้น้ำหนักก็กลับมาที่67ครึ่งผมกินของของของพี่เชษมาประมาณเขาจะว่า7 -8 เดือนได้แล้วนะตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพี่เชษอยู่นะก็ก็ ทื่มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับผมนี่ผมก็คงคงจะฝากไว้กับพี่เชิแล้วกันถ้าเป็นไรก็จะโทษพี่เชิคนเดียวนะครับผมใช้ชีวิตแบบที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะครับเพราะว่าสมบ,บ,บ,บุรณสมบันมากผมไม่ได้คือถ้าเป็นรถยนต์ก็ผมแหลกเลยบุกป่าผาดงคือผมใช้ชีวิตคุ้มมากนะครับอย่างไรครับ ผมทำงานเยอะผมกินเหล้าเยอะผมสังคมเยอะผมเดินทางไปทั่วโลกบ่อยๆผมใช้สมองเยอะใช้ความคิดเยอะแล้วก็ชีวิตเจอรสชาติต่างๆหลายรูปแบบทั้งสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตสิ่งที่เลวที่สุดในโลกก็เจอเจอหมดนะฮะกับผมถือว่าก่อนที่จะป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยชีวิตผมร่างกายแล้วก็สมองเลย ใช้ใช้เปนหนักมากครับตอนนั้นใครเตือนก็ไม่เชื่อครับเพราะว่ามันมีความสุขแล้วก็กลายเป็นความจําเป็นบางบางครั้งคิดว่าการกินเล่าเป็นสิ่งจําเป็นที่จะควบคู่กับอาชีพของผมผมค้าขายกับทั่วโลกแล้วก็ในกลุ่มลูกค้าเนี่ย mm. ก็ส่วนมากเขาเป็นเป็นพวกอยู่ความเป็นอยู่ทึ่งฟุมง ฟุ้มเฟ,ฟ,ฟ,ฟือยแล้วก็ฟุ้งเฟ,ฟือยอยู่ชั้นสูงไฮโซกันกินเหล้าแพงๆกันเลยนะฮะไอเท็มผมว่าถึงใครเตือนก็คงจะหยุดไม่ได้แล้วอ,อย่างพอทําไปสักพักเราก็เกิดชอบมันขึ้นมาในใน,ใน,ในวิถีทางชีวิตที่ทําอย่างนั้นเราก็เอ็นจอยมันมากครับเวลาไม่มีลูกค้าก็ไปมางกันเองเอาครัคร้งที่ถือว่าเยอะนะครัครั้งที่เยอะมากครับ ขวดสองขวดนะครั้งที่เยอะมากแล้ต่อครั้งอะนะครัครั้งที่น้อยก็อาจจะสักหนึ่งส่วนสี่ขวดหรืองไงอย่างเงี้ยนะครับผมบัดเฉลี่ยนอนประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งกว่านะฮะแล้วผมตื่นเช้าหกโมงเช้าก่ตื่นครับถึงะจะเมาแค่ไหนผมต้องตื่นหกโมงหกโมงครึ่งนะตื่นผมเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ชอบไม่ชอบกินเหล้ามเมาแล้วพรุ่งนี้จะวกับตื่นสายหรือว่าไม่ไปทํางานไงไม่ได้ไงผมเป็น เป็นสร้างกฎให้ตัวเองอยากจะเที่ยวก็ต้องทํางานได้นะครับมะเรงมเลงเข้ามานี่ก็ต้องขอบคุณเล่าเหมือนกันนะมีมยคืนหนึ่งผมกินเมาจนเพียมากร่างกายจะวมดแรงอยู่แล้วผมก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นอะไรไปหรือเปล่าบอกหมอช่วยเช็คอัพใหม่ผมเพียมากเลยมากินเหล้าเยอะไปเช็คทั้งระบบเลยก็ตรวจอยู่ตรวจทุกอย่างเลยตรวจที่เป็นแพ็กเกจ พ็าเกจที่มีมากที่สุดอันนั้นน่ะไปเจอก้อนหนึ่งบอกที่ท้องหมอบอกเอ๊ะต้องไปทำเอเอเออะไรอูตาสาวก็จากจากเช็คเอาทธรรมดาไปทำอูตาสาวบอกที่ท้องอูตาสาวทำแล้วาานานบอกมันไม่ใช่ท้องแล้วสินะมันอยู่ที่อื่นแล้วก็ต้องไปทำเอ็มอาร์ไอทำซีสแกนตามมาถึงได้เจอตัวมะเร็งอยู่ที่ตับชีวิตผมไม่เคยกลัวอะไรนะ ไม่กลัวอะไรทั้งจะคนนักเลงโตหรืออะไรขู่ฆ่าหรืออะไรได้ไม่เคยโดนขู่ฆ่าเลยแต่พูดถึงนั่นแหละผมไม่เคยกลัวอะไรอ่ะผมผ่านมาเยอะไม่เคยกลัวอะไรพอรู้ว่าเป็นมะเร็งก็ไม่กลัวนะสิ่งแรกที่บอกทุนที่ต้องทําคือไม่ให้ครอบครัวรู้ไม่อยากให้คนกลัวคนอื่นจะกลัวกว่าเราก็ปิดบังไม่ให้รู้ปิดบังไม่ให้รู้ไม่รู้นะไม่รู้จริงจริง เขามารู้ตอนที่ผมใกล้ๆจะไปผ่าตาัดกันแล้วแต่นั้นต้องบอกเขาหน่อยละมันใจเจิดเป็นหน่อยถ้าไม่บอกเขานะแล้วก็ข้อที่หนึ่งคือปิดบังไม่ให้ใครรู้เขาที่สองผมก็เสียดายว่าอไอ้มะเร็งตับมันตายกันเยอะนะมันตายกันเยอะเราจะตายแค่นี้เหรอเหมือนเหมือนส่งผมไปเล่นฟุตบอลนะ่เล่นสิบห้าทีว่าผมออกมาได้แล้วเนะี่ยมันยังไม่จบเกมเลย จนงานที่ทาอยู่ก็อยาก,ยากทําอยู่หลายอย่างนะยังอยากทาหลายอย่างเอ๊ะมันจะให้จบเันแค่นี้มันมันจะง่ายไปหน่อยมั้งแล้วทำไมปล่อยให้เราเกิดมาทําอะไรเยอะแยะแค่นี้อยู่ๆจะดึงเรากลับไปแล้วเหรออ่าล้วก็เสียดายข้อที่สองสิ่งที่ส,สิ่งที่สองคือว่าเสียดายสิ่งที่ทําอยู่นะอ้นที่สามก็มานั่งนอนคิดอยู่หลายวันว่าถ้าตายไปก็ไม่เป็นไรมั้งผมผม อีวาเอตตัวเองว่าผมชีวิตผมเนี่ยทำอะไรให้แก่โลคใบนี้ไว้เยอะมากผมไม่เสียด้โรงให้แกคนใกล้ชิดครอบครัวให้แก่โรงเรียนสถาบันศึกษาให้แกสังคมผมถือว่าผมสร้างไวไ้ไม่ไม่น้อยนะฮะเราก็ไม่เสียดดยชีวิตตัวลงคิดสามสี่ข้อแล้วก็ย่อยไปอีกหลายอย่างนะฮะลงรายเดียดอะไรอย่างก็สรุปแล้วมันมันก็เสียดายข้อหนึ่งว่า ให้เราแข่งบอลไม่ไมจบให้เราออกจากสนามทําไมนะแต่แต่ไอ้เรื่องกลัวตายไม่มีเดยวก็ต้องปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เราเคยกินเหล้าก็ต้องห้ามนะชอบกินเนื้อสักเนื้ออะไรก็ต้องหยุดแต่นี่หมอไม่ได้ห้ามนะไปอ่านหนังสือมะเร็งซึ่งขล่าใครซื้อมาให้เป็นกูรุษเลยพอลูกเป็นมะเร็งใครควรซื้อหนังสือให้เยอะแย,ยะนะห้ามกินนุ่นห้ามกินเล็แล้วก็ทําตามเขาหน่อยคือ คำว่าไม่กลัวตายไม่ได้แปลว่ากิตเรลาต่อมันจะตายก็ช่างมันไม่ใช่ไม่กลัวตายว่าเราไม่ได้กลัวจะตายนะแต่เวลาที่เหลืออยู่ที่จะเป็นคนไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นตะ์อ่ะก็ต้องสร้างคุณค่าให้มันใช้ประโยชน์มันมากที่สุดรถคันนี้ยางแตกไปเส้น 1, หนึ่งเหลือสามเส้นก็ต้องวิ่งไประวงังระวงังให้วิ่งได้ไกลที่สุดนะั่นทำนองนั่นนะครับก็ไอ้ไอที่กลัวไม่ได้กลัวอะไรนะก็จะหยุด ทำตัวเป็นเด็กดีทำตามข้อแนะนําจากลูกๆจากอะไรห้ามกินน่นห้ามกินนี่ครับก็ลูกๆก็ช่วยกันหานติดต่อโรงพยาบาลอะไรรักษาพอหลังจากหลังจากที่คุณเชือคริสเตียนแล้วเนี่ยหมอที่เป็นหมอเช็คอัพก็ส่งไปให้ specialist เขาอาทิตย์นั้นไม่มาต้องรออาทิตย์หนึ่งมาก็ไปถึงไปตรวจเสร็จเขาบอกคุณต้องรีบทําแล้ว ชาไม่ได้นะไม่ได้เป็นเดือนนะเป็นวันคุณตรีบไปทำซะเดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันไม่ทันลูกสาวก็ไปวิ่งเต้นติดต่อได้พบหมอบุญจู mm hmm. ก็ตรวจหมอบุญจูตรวจตรวจอยู่สองครั้งไปตรวจอยู่สองครั้งสจแล้วก็บอกว่าคิวของผมมาเยอะมากอะนะแต่คิดว่าพยายามให้เร็วสุดเดือนของเดือนอนาะจะได้ไม่เป็นอะไรของเดือนนีก็จะมีคิวเพื่แทรกให้ เดือนสองเดือนก็ไม่เป็นไรก็บอกไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรหมอาบอกนี่รอได้อยู่อยู่วันรุ่งขึ้นผมเดินอยู่บน BTS รถไฟายรถไฟฟ้าตรงสารแดงอะนะมีชายหนุ่มผูกเน็กไทยเข้ามาทักผมนี่คุณเออพุ่งนี่เย็นนะมาหาผมมนาะผมเป็นคนที่จำคนแย่มากอะนะ ผมว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันสงสัยพอค้าพลอยพอคาพ้าเพชรมึงทำไมไม่ไมเรียกเฮเรียกอะไรวะเรียกไม่ยกมือไหวผมด้วยเลยส่วนใหญ่ผมคนทักผมเยอะนะขอโทษนะแล้วนะรู้จักแต่ผมจำใครไม่ค่อยได้หรอกอ้นี่มันไหว้ก็ไม่ไหว้กูน,<ม> <laughs> นึกอีกทีเฮ้ยหมอบุญชูนี่วะเพิ่งเจอเบรสองวันก่อนเลยพรุ่งนี้คุณมาหาผมเลยนะพอดีมีคนจองแล้วไม่มา แล้วก็โชคดีไปก็ไปเลยพุย่มนี้กลางคืนตอนเช้าก็ผ่าเลยว่าร่นไปอีกเดือนกว่าสองเดือนนะนะ๋ีวมันโชคดีว,ว่ามันอยู่ตรงใกล้ๆขอบๆหน่อยมันเลยเฉือนออกไปง่ายผมนอนอยู่นั่นห้าหรือหกคืนนะนะแล้วก็กลับบ้านรู้รู้แต่ว่าไอ้ที่เราการะทันหันเข้าไปเนี่ยห้องเฮิ่์ก็ไม่มีนะคืนนั้นก็เขาเข็นผมไปน,นอนห้องนั้นมีคนคัดประมาณสี่สิบคนเลยนะ ติดติดกันหมดเลยเตรียงห้องรวมแอร์ก็ไม่มีนะแล้วก็ห้องน้ำมีสองห้องเราก็มามองเยเฟื้นขึ้นมาก็มองรอบๆตัวเราอย่างนี้นะก็คนผู้ชายส่วนมากก็เป็นลูกเดียวกันนะที่ทีท่ทาาทุกส่วนใหญ่นะก็แย่ๆ,ๆก็ผ่าตัดมั่งล่อพามอะไรบางอย่างนี่เราก็ลูกๆก็บอกเดี๋ยวจะกำลังวิ่งห้องปัญหายากจริงจุฬานะผมบอกไม่ต้องหรอก เขาเขาอยู่กันได้เลยมนุษย์เหมือนกับเราอะนะใช่ไหมผมมันนั่งคิดตรงนั้นบอกทำไมต้องไปวิ่งวะเขาก็อยู่ได้เราก็เหมือนเขาเขาป่วยเหมือนเราหนักกว่าเราอีกแต่ผมนอนอยู่นั่นสองคืนนะก็ได้ห้องห้องห้องที่ดีกว่านั้นคือห้องแปดคนห้องแปดติงห้องดีกว่านั้นห้องดิงอยู่ห้องสี่สิบสองคนเราประวันวันหมอมาตรวจรู้สึกอีกสองวันให้ผมหัดเดินนะนะอยู่ในห้องสี่สิบคนนั่นน่ะผมก็เดิน พวกนั้นมองโอ้เฮียทำไมเดินแล้วนะเก่งนะเดินขึ้นมาเดินละเ,เดินชช้านะลากน้ำเกลือไปด้วยเดินไปก็ได้ย้ายไปห้องแปกคนก็ประเภทเดียวกันนะคนไทยหนักๆนะั่นห้องนั้นนะ่นะนรู้สึกว,ว่าตอนใหม่ๆนี่มเออกลับไปกลับไปดูแผลผ่าตัดแต่ทำเอ็มต่อทุก เดือนละครั้งอยู่2เดือนหรือไงสองครง e arn, ั้งแล้วพอเป็นพอเลื่อนเป็น2เดือนครั้งหนึ่งเราเลื่อนเป็น3เดือนครั้งแล้วก็เป็น5เดือนครั้งถึงตอนนี้ยังเป็น5เด e ือนครั้งนะแต่แต่ปีหนึ่งที่ผ่านมาแล้วเอ็มไอไม่ต้องทําละทำเดิ่ C ติสแกนอย่างเดียวมันก็มันมีจุดจุดอยู่ที่ตับนะใกล้ที่ปแต่มันจะเป็นเป็นไอตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่มีใครรูแร้แต่ก็ต้องเฝ้าระวังมันเกินท้องเฝ้าแผลด้วย เสร็จแล้วตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันยังเหมือนเดิมอยู่ทุกอย่างใน,งนงวันนั้นที่ผ่าตัดเสร็จนะคือสีปีแล้วครับ <12. S 1> ปี5-2ครับก็อ่านภาษาชาวบ้านในในรีพอร์ตใน c ีทีสแกนในเอ็กก็เขียนอัเ change อันเ c h ผมก็ไม่รู้เรื่องอันเช h a n g ดีใจแล้วนะ <S <S <Tank. S 1> ก็ก็ยังว่าแผลมันใหญ่มากอะนะแต่ยังไม่เวลเดินก็ตัวงออยู่หลายเดือนอะ เกือบๆปีอะมันกว่าจะยืดตัวได้ตรงกว่าจะได้คล้องเข่าเกือบๆปีอะนะมันเป็นที่แผลมันคงไม่เกี่ยวกับโรคเลื้อรอะไรนะที่แผลมันเฉือนไปเยอะมากอย่างนี้เลยเพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องเลสีโค้งแล้วเขเฉือนใหญ่แลอย่างกรณีคนจอตวิตถ้าใเฉือนแล้วแจ้มันเกิดขยายเขาก็ต้องตทำขีดอีกต่อ ไม่ไม่มีฮะมีถ้างั้นต้องทำต้องต้องต้องทำคีโมนที่อาจารย์พิเชษว่านะแต่ไม่ไม่หมอไม่ได้ทำไม่ได้อะไรผมพบตัวผลิตภัณฑ์ก่อนที่ผมจะป่วยซะอีกก็ผมผมรู้จักกับพิเชษทั้งนานแลวก็รู้ว่าเขาทำริเวณนซื้อด้วยกันตั้งแต่ปีรู้จักตั้งแต่ปีสองห้าศูนย์คือคุณจิรกิจเนี่ยโทรมาหาผมแล้วบอกเออเนี่ยต้องเป็นมะเร็งนะแล้วก็เล่าให้ผมฟัง ตอนนั้นผมก็ลองเถอผมก็ไม่รู้นี่ก็เป็นผมก็ได้ส่งให้น้องกินก็เส่งให้กินแล้วก็บอกให้กิตนต่อเนื่องไปผมก็รู้ว่าก้อนใหญ่ก็ตัดสวนแล้วสิ่งที่หวงสิ่งที่หว,วังก็คือว่าไอ้จุดเล็กเล็กเมันจะไม่แพร่ขยายมันจะไม่รามแล้วก็คือเราเคลมไม่ได้หรอกว่าเป็นเพราะเรามันทําให้เขาอยู่มาถึงสี่ปีสี่ปีกว่านะแต่ก็เชื่อว่าจากข้อมูล ของเรามันคงถ้ามันจะเริ่มแพร่มันก็คงจะแพร่ช้าแหละนะครับเพราะที่เห็นที่ผ่านๆมามันเป็นเช่นนี้ก็คุณจริทิก็เลยใช้มาต่อเนื่องมาสี่ปีกว่าแล้วสีปีกว่าแล้กวลกว็คือน้ำหนึ่งน้ำสามร้อยแคปซูลวล้าเมเป็นอย่างงี้แล้วตอนก็ที่คุณจริงิเล่าให้ฟังก็คือว่าหลังจากนั้นน้ำหนักก็ขึ้นใช่ไหม ตอนน้ำหนักก็ตอนผ่าตัดก็หายไปหายไปหกโลหรือเจ็ดโลนะแล้วก็เพิ่มขึ้นมาตอนนี้ปกติแหละปกต,ติรู้สึกรู้สึกล่าสุดมันจะหมอบอกใหญม่นอ้วนกว่าน,นี้นะก็ไม่อ้วนนะก็อ,อยู่อยู่อย่างเงี้ยที่มีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนก็คือค่า e f อ่าค่ามาเลงมันหายมัน,ม,นมันขึ้นไปร้อยกว่าตอนนี้มันเหลือต่ำกว่าหนึ่งมัง ต่ำกว่าน,บบนี้คนปกติทั่วไปนี่ต้องเท่าไหร่ครอไม่เกินสิผมผมผมว่าแต่ละคนมีแบ็กกราวมีความคิดมีอะไรไม่เหมือนกันนะนะแต่ที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือที่ฟังฟังมาที่ประสบกาตัวเองที่ผม,มคิดว่าส่วนหนึ่งที่ไม่เป็นอะไรเพราะผมไม่ได้กลัวมันคืออย่าไปกลัว อย่ากลัวมันอยู่กับมันอยู่เจ้าอยากมาก็มาอยู่ก็อยู่ถึงถึงสมมุติจะ,จะแพ้มันผมก็ไม่ได้เสียดายชีวิตนะผมบอกว่าผมใช้ไปคุ้มแล้วรถคันนี้จะทิ้งไว้ก็ได้เพราะว่าขับมาเป็นเกือบหลายแสนใหม่แล้วนะก็ไม่คือคือต้องกำลังใจต้องอย่าไปกลัวมันนะครับสองที่ระวังตัวผมว่าก็อย่าไปหาโหมกับร่างกายนะเพราะเราไม่ปกติแล้วตอนนี้ ก็ต้องดูแลตัวเองผมนอนสี่ทุ่มห้าทุ่มผมก็พยายามเข้านอนนะสมัยก่อนไม่มีทางถ้าไม่หลังปีหนึ่งไม่ได้นอนครับแล้วก็อาหารการกินก็พยายามกินแต่ตอนนี้พอพอเราเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินอาหารแล้วเนี่ยมันมันเปลี่ยนไปเองครับถึงเวลามันก็จะหิวสมัยก่อนบางทีทั้งวันไม่จัดคำ่า,าหิวไม่ได้กินเลยก็ไม่หิวตอนนี้ผมจะต้องกินถ้าไม่กินมันจะหิวมากมันจะสั่งให้เรากิน คือมะเร็งตับเนี่ยโอากาสของการรอดมันน้อยมากนแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมดีใจก็คือค่า AFP ซึ่งมันร้อยกว่าเนี่ยซึ่งสูงเนี่ยมันก็ลดลงมาเรื่อยๆ,ๆจนกระทั่งทั้งสุดเหลือหนึ่งจุดกว่าแค่นี้น,น,นะต้องหมายความว่าตับที่นสภาพที่แข็งแรงที่แข็งแรงแต่ก็หมายถึงความว่าจะกลับไปกินเหล้าอีกอย่างที่ผมบมอกนะก็คงจะต้องดูแลต่อไปคือเขาอะฉลาดกว่าผมเยอะ เขาผ่านโรคเยอะกว่าผมเพราะนั้นผมไม่ต้องสอนก็าหรอคือคือจริงๆคนที่เจอโรคร้ายในนี้นะเนี่ยผมว่าสิ่งแรกเลยอย่าไปกลัวมันอ,มอย่ากลัวมันเพราะว่าเรากลัวเราแพ้ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะไม่ทํานได้แข่งฟุตบอลเลยกลัวแพ้แล้วนะแพ้ไปครึ่งแล้วแล้วก็มองโลกในแง่ดีหน่อยผมผมก็มีอะไรที่ในชีวิตคนเรา ผมว่าทุกคนก็มีอ่ะมีอะไรที่ไม่ค่อยพอใจกับตัวเองไม่พอใจกับความคนที่เคยพบเคยอะไรกันมาในชีวิตเนี้ยนะก็อะไรที่เราไม่พอใจถ้าถึงก็เกลียดผมว่าผมเกลียดคนน้อยมากนะคงไม่มีแต่ไม่พอใจดีกวเอาแค่ไม่พอใจก็พยายามสลัดทิ้งซะพยายามลืมๆลือม,มันซะคือคือไอ้เนก a t i v e f e ลิ่งพยายามเอาออกนะผมว่าแบบทำตัวให้มัน อย่าไปโกรธเกลียดอย่าไปอะไรกับใครมากน,นะจริงๆไปก็มีโอกาสได้มาทบทวนตัวเองกันป่วยแล้วตอนนี้นะตอนป่วยเนี่ยครับผมว่าเป็นแฟกเตอร์ใหญ่เลยที่ทําให้หายเพราะเราเราก็รู้อยู่ว่าถ้าจิตใจของเราไม่ไมั่นคงจิตใจของเราว้าวุ่นจิตใจของเราอ่อนแอเมื่อน,นั้นภุมมคุ้มกันมันไม่สร้างนะแล้วตอนนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะร่างกายของเราเนี่ยที่มันเป็นอะไรตั้งหลายแหล่ เนื่องจากสภาวะภ,ภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่สมดุลคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยระยะสุดท้ายไม่รักษาอะไรเลยก็ไปนั่งสวดมนต์ภาวนากินผักกินปลาระยะสุดท้ายนะก็สามารถที่จะหายได้ผมก็เคยพบคนหนึ่งคุดบนดีนะแล้วก็เป็นขั้นสุดท้ายแล้วก็หายจากการที่นั่งจำาสียรภูมเนื่องจากสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาแล้วปัจจุบันนี้เป็นเศรษฐีใหญ่ส่ง ผลักผลไม้จากประเทศไทยไปขายอยู่ที่โตเกียวสาเหตุก็เพราะว่าในระหว่างที่เขาทาภูมิคุ้มกันให้คือคือ,คอใจิตใจสบายเนะี่ยภูมิต้านทานมันขึ้นนะ่ะธรรมชาติมันเป็นอย่างเนี้แล้วพอภูมิต้านทานมันขึ้นปุ๊บความสมดุลมันก็เกิดเพราะนั้นไอ้ TSL ทั้งหลายแหล่มันก็มันเพิ่มขึ้นไนอะเซล,ล์มะเร็งมันก็โดนจัดการไปเองเราจะแนะนําให้คนที่อยู่ในภานวะเสี่ยงอย่างเนี้ให้ดูแลตัวเอง ต้องมั่นใจต้องมั่นใจว่าทาอะไรครับร่างกายของเราแล้วที่แน่ที่ต้องมั่นใจที่สุดก็ตัวป้องปลอดภัยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นตะ์เพราะนั้นสิ่งที่เราให้คือถั่วเหลืองกระดัมฝรั่งโบกบมันคุณเรารู้อยู่แนละ้วทีเดี๋ยวมาผสมกันยังไงให้มันประสิทธิภาพในการเสริมเม็ดเลือดขาวทีเอสหนึ่งทีเอสสิบเจ็ดให้มันเพิ่มขึ้นเยอะๆตามห,าหนะลักวิทยาศาสตร์กลเราบังเอิญที่เราทำตรงนี้ได้ก็เพราะว่าเรามีนักวิทยาศาสตร์าหาสร่วมกันทำอยูาาย่ แต่ตอนนี้เราก็บอกว่าคนที่เป็นมะเร็งตับแล้วก็เข้า็ดีขึ้นนะ่ยนะฮะเนื่องจากว่าเขาได้รับการยอมรับจากหมอว่าให้ใช้ของเราะคระับถ้าหากว่าหมอไม่ให้ใช้แล้วก็ไปใช้เขาแฝงใช้ซ่อมใช้เขาก็ไม่มั่นใจอะ่ะเพราะนั้นสร้างภูมิต้านทานลำบากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็เป็นประสบการณ์ของเราแล้วก็ตรงตงทางวิจัยเราไปเรื่อยครับแต่ผมก็ปปริองเป็นบรรยายร่องเรื่องโครงการใหญ่ๆนะ อันดับหนึ่งของประเทศไทยแลก็เะ็นชาก็เริ่มได้การต่อครับว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นวิทยาศาสตร์สานาชาตแล้วก็เป็นเป็นระเบีบระดับภูมิกับวิทยาล่าสุดในศตวรรษที่21รายการเลิ t ทูลีฟที่เราทําขึ้นมาก็เพื่อจะให้คนที่อยู่ในภาวะที่หมดหวังได้มีกาลังใจแล้วก็มีชีวิต ดีขึ้นด้วยการต่อสู้ด้วยตัวเองในขณะเดียวกันก็ต้องการให้คนที่ดูแลคนที่อยู่ในภาวะลาบากให้มีความรู้เพิ่มขึ้นแล้วก็อยู่กับดูแลผู้ป่วยผู้ที่ต้องการความเชื่อ,อ้ดย่ังไงเลินทูริฟก็เรียนให้รู้อยู่ให้เป็นที่ผมทําต้องการทํารายการนี้เพราะว่าอยากจะเอาเรื่องความสาเร็จของผู้ป่วยมะเร็งของเราซึ่งดีขึ้น เพราะว่ามีทีเอสสิบเจ็ดสร้างขึ้นมาในร่างกายซึ่งเราพิสูจน์แล้วโดยไม่มีมไขไ้อสงสัยใดๆนะครับแล้วขณะน,นี้เราก็เริ่มพบว่าบทบาทของทีเอสสิบเจ็ดมันมีมากกว่านี้เยอะเพราะฉะนั้นผมกำลังจะจะต่อย่อไอ้ทีเอสสิบเจ็ดที่พวกเราสร้างขึ้นมาจากการกินแคปซูลง่ายๆจากการกินพืชผลผลไมนะ้ที่ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงเนี่ยแล้วมาสร้างทีเอสสิบเจ็ดขึ้นมา ขึ้นมาในร่างกายเรานีต่อยอดทีเ17เนี่ยไปสู่การดูแลผู้ป่วยที่มีจำนวนมากในโลกนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าเราก็เลยต้องเชิญท่านทั้งหลายที่มีนคุณภาพชีวิตดีๆขึ้นจากการสร้างทีเ17ของเราก็คือคนเป็นมะเร็งทั้งหลายหลนี่แหละซึ่งเราพิสูจน์แล้วล่ะเกิดขึ้นจากการสร้างทีเ17แน่นอนเมื่อมันสร้างทีเ17ขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้วโรค ของคนที่ติดเชื่อเนี่ยติดเป็นที่เป็นปัญหาเนี่ยเพราะทีอสิบเจ็ดในร่างกายมันมันพ่องไปเนี่ยเราจะช่วยไม่ได้จนหรือนะครับดันั้นผมก็เลยต้องเชิญคนที่มีประสบการณ์และคุณภาพชีวิตดีขึ้นมาสร้างประมาั่นใว่าเราสร้างทีอสิบเจ็ดได้แน่นอนจากแกนกินแับสูงครับ